จะว่ายังไงบ้าง
เชิญครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ จับเวลานะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ เป็นไงครับ
ค่ะ ได้ยินนะคะ
เชิญครับ
จ้ะ
ค่ะ ตัวนี้กระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่เอ่อที่พิเศษคือละลายน้ำได้ทิ้งลงชักโครกได้เลย
ละลายน้ำเหรอ จริงเหรอ
ใช่ค่ะเป็นใช่นี่ค่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้เลยค่ะ
ลงชักโครกเลย
อย่างนี้เลย ก็คือ
แป๊บนึงนะครับ
สักครู่นะพี่สักครู่นะ
แป๊บนึงนะครับพี่
เทสได้เลยนะคะ
ครับแป๊บนึงนะครับ
เทคนิคครับเทคนิค
ตะกร้าแป๊บนึงครับตะกร้าผิดเทคนิคแป๊บนึงครับ
สักครู่เดียวครับ เอฟ ซี ครับ
แป๊บนึงนะ
อยากลองแล้ว
ตะกร้า เดี๋ยวก่อนนะ มันทิ้งลงน้ำได้เหรอวะ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
แบบ
ละลายไปเลย
ละลายไปเลย เอ้า
ลองไหม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีกระดาษทิชชู่ปกติอ่ะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ดิ เดี๋ยวผมขอแกะลองก่อนเลยผมอยากรู้ว่ามันได้จริงเหรอ
มันจะละลายนานขนาด
อ่านี้ดึงงี้นะ โอเค มันลูกกระดาษทั่วไปนี่หว่า มันจะละลายน้ำได้จริงเหรอวะ ละลายน้ำได้เหรอทุกคนกระดาษทิชชู่เงี้ย
ลองลองดิ
แกะด้านล่างจ้ะ แกะแล้วจ้ะ นี่ออกงี้ อ่า แกะแล้วออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ
ครับผม
อาจ้า
อ่ะ
โอ้เบาหยอง
รอก่อนรอตะกร้าก่อน
อันนี้เป็นปกติทั่วไป ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะ เดี๋ยวผมลองอีกอันหนึ่งก่อน
เออทดสอบให้เขาด้วย โอ้
ก็ละลายวะ
ก็ก็ปล่อยพี่เราปล่อยทิ้งได้ไหม
ละลายนานไหมในความคาดหวังคือเราต้องละลายยังไงอะ
ละลายละลาย
เขาหมายถึงอันนี้หรือเปล่าเหมือนเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะมันกดชักโครกแล้วมันก็จะหายไปเลยไง
ใช่
เออไม่อุดตันอะไร
อ้าวแล้วมันละลายยังไงอะ
ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ
เออน่าจะเป็น
อ่ะเดี๋ยวผมวางคู่กันระหว่างเนี้ย เวลาต้องได้หน่อยนะ เอฟ ซี เขาบอกว่าบางอันอย่างนี้จะหลายท่าน เวลาเข้ามาเวลา present นะท่านต้องกระชับ present นะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่านานเกินไป คนดูบางคนบอกว่านานไปเขาออกใช่ป่ะ เราต้องมาแบบรัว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 เขาต้องทำอะไรนะ เอาไม้คนเหรอ
มันย่อยสลายได้ในแบบว่าในน้ำค่ะไม่อุดตันท่อไม่เป็นอะไรสามารถทิ้งได้เลยลดขยะ
อ้าวเหรอ แล้วปกติทิชชู่ทั่วไปมันเป็นไง
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้งลงชักโครก
ห้ามทิ้งลงชักโครก
เฮ้ย แต่อย่างนี้ตอนนี้นะ ผมไปดูงี้อ้าวตัวยกนี่ออกก่อนแป๊บนึง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยัง
ตะกร้ามาครับ
โอเค
พร้อมยังเอามา มา มา มา
คุณฮะ
โอเคค่ะ
มาครับเชิญครับ
มาจ้า มาจ้า
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
อ่ะมา
โอเค ก็คือเอ่อก็คือกระดาษทิชชู่นี้ค่ะเราใช้นวัตกรรมเดียวกับของญี่ปุ่นนะคะที่เวลาเราไปที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเราก็จะเหมือนแบบว่าเราจะเจอว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีถังขยะ
อ่า
ในห้องน้ำก็คือเขาจะนิยมทิ้งในชักโครกได้เลยเราก็เลยมองว่าที่ไทยอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเห็นแบบกระดาษทิชชู่มันแบบเยอะๆในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบไม่สบายตาเราก็เลยเอานวัตกรรมเนี้ยมาใช้ในในไทยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเห็นนะคะอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติเราใส่ในแก้วน้ำนะคะมันก็คือจะละลายหายไปอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมคะ
อ่าเป็นเศษเศษ
ก็คือมันจะไม่ ไม่อุดตันชักโครกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเหรอ
ใช่ค่ะลอง test ดูก็ได้นะคะหรือแบบเขย่าในขวดน้ำก็ได้ลองเอามือคุณกันลองเอามือกระจายกระจายขยี้ขยี้อย่างเงี้
เอาแก้ว
อ่ะ
ยค่ะ
ตอนนี้เอามุมผมก่อนเลยผมเนี่ยนะเอาสองยี่ห้อเอาอันหนึ่งเป็นยี่ห้อกระดาษทิชชู่ดีนะดีเลยนะ ผมเนี่ยเอาไปจุ่มอยู่ในถังฝั่งซ้าย นะแล้วฝั่งขวาผมเอาขึ้นมาเหมือนกันแต่ตอนนี้ทิ้งไว้ความรู้สึกคืออันเนี้ยพอขยับปุ๊บเอ้าไม่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดูงี้เอาง่ายๆเอาง่ายๆอ่ะงี้พอหยิบขึ้นมาเนี่ยเนี่ยคือมันไม่มีแรงเลยอันเนี้ยเม็ดเดียวมันก็จะขาดแล้วอันนี้ของที่เอามานะของของที่คุณเอามานะ
อุ้ย ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ย อันเนี้ยคือเอามาเนี่ยสองอันอันเนี้ยรู้สึกเลยว่าเปื่อย
ครับ
อันเนี้ยรู้สึกว่ายังคงเหมือนเดิมแต่ถ้าแช่ไปนานๆตอนเนี้ยข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเนี่ยผมให้ดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเศษๆชิ้นๆอย่างเงี้ยเริ่มหลุดเริ่มหลุดอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยอันนี้อันนี้นี่ก็เป็นเองนะของเขาอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออ่าอ่าโอเค ไออันเนี้ย
ก็คือ
อันนี้คือทิ้งลงชักโครกได้เลยถูกไหม
ใช่ ก็คือเน้นทิ้งลงชักโครกได้เลยเพราะว่าอย่างบางคนอยู่ที่คอนโดอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะไม่สะดวกแบบเอาขยะลงมาทิ้งเราสามารถการันตีได้เลยว่าทิ้งลงชักโครกได้เลยไม่อุดตันแน่นอนค่ะก็คือละลายน้ำได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เวลาเอาเอาจริงประสบการณ์ตรงอ่ะเคยทิ้งทิ้งลงกระดาษกระดาษทิ้งลงชักโครกแล้วกดไม่ไปอย่างเงี้ย
อืม
เป็นไหม
ไม่มีนะคะตอนนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็คือเรา test ก่อน
อ่า
test ประมาณเกือบสามเดือนเลยค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมานั่งคนคนดูว่าหรือว่าแช่น้ำไว้ข้ามวันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะละลายย่อยสลายได้เลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเอ่อดูกระดาษทิชชู่จริงๆนะคะไม่ใช่กระดาษทิชชู่ทุกชนิดสามารถทิ้งลงชักโครกได้เลยบางชนิดเนี่ยเป็นเหมือนพลาสติกเลยค่ะก็คือย่อยสลายยากมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่อัน
อืม
อ่า
เนี้ยเป็นกระดาษรักโลกที่สามารถถ้าอยู่ในดินก็สามารถย่อยสลายในดินได้เลย
อ่ะงั้นผมถามต่อคือผมเป็นคนที่ใช้เหงื่อเยอะเนอะเหงื่อออกเยอะออกกระดาษที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วล่ะอย่างเงี้ยผมจะถือไปมันจะหลุดออกมาแบบเป็นขุยเป็นอะไรไหม
ใช่ ค่ะ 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 ต้องต้อง ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าโดนน้ำเยอะๆ มันจะมีสารตัวหนึ่งที่ย่อยสลายได้เลย แต่ตัวเนี้ยเราทำมาแล้วก็คือทำให้มันเป็นสามชั้น
อ๋อ
เพื่อให้มันไม่เปื่อยยุ่ยคามือ
อืมเอามีเวลาเหลือหนึ่งนาทีผมขอราคาเลยมา ให้คนตัดสินใจเลยมา
อ่าตัวนี้นะคะปกตินะคะ ยกลังก็คือหนึ่งลังเนี่ยจะมีสี่จะมีทั้งหมดนะคะสี่แพ็ค
อ่าสี่แพ็ค
ปกติเนี่ยราคายกลังจะอยู่ที่สองเก้าเก้าแต่อันนี้เราให้โปรโมชั่นพิเศษก็คือซื้อสามแถมหนึ่งซื้อสามแถมหนึ่งก็คือเหมือนได้ยกลังไปเลยในราคาสองร้อยสิบสองบาท
อ๋อ
ห่อละห้าสิบสามบาท
ตกเหลือห่อละห้าสิบสามบาทจากของเดิมห่อละ
ปกติ
แพ็คหนึ่งกี่ชิ้น
สองเอ่อปกติอะค่ะ จะอยู่ที่ห่อละเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าถ้ายกลังเฉพาะ
แปดเซลขึ้นร้อยแปด
ตอนนี้ TikTok Flash Sale เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาททุกคน ผมให้เวลาหนึ่งนาทีในการกด
อันนี้น่าจะปัง
ตกห่อละสี่สิบห้าบาท
ตกห่อละสี่สิบห้าบาท ตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสี่ห่อ
เฮ้ย
สี่ห่อหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทเหลือห่อละสี่สิบบาท โอ้โห
ใช่ค่ะอยากอยากให้ทุกคนลองนะคะ เพราะว่าเป็นกระดาษนวัตกรรมญี่ปุ่นจริงๆ อยากให้คนไทยได้ลองใช้เหมือนญี่ปุ่นจริงๆ สามารถละลายน้ำได้จริงทิ้งลงชักโครกได้เลยค่ะ
ใช่ญี่ปุ่นละลายได้เนอะ
บางคนกดได้อะไรนะเจ็ดสิบแปดเหรอ
เฮ้ย
เจ็ดสิบแปดเหรอ
อันนี้ห่อหนึ่งมันเยอะมากนะทุกคน
แค่เจ็ดสิบแปดต่อห่อหรือเปล่าคะ
ต่อห่อครับพี่
ต่อห่อ
ถ้าต่อห่อเนี่ยจะเจ็ดจะอยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาท แต่ว่าถ้ายกลังจะคุ้มกว่าก็คือซื้อสามแถมหนึ่ง
เหลือห่อละสี่สิบกว่า ถ้าซื้อยกลัง
ใช่ค่ะ
ซื้อสามได้หนึ่งตกห่อละสี่สิบห้าบาท
ซื้อเป็นแบบยกลังจะดีกว่า ใช่ค่ะ ซื้อเป็นแบบยกลังจะดีกว่า
อ่าซื้อยกลังจะดีกว่า อ้าว
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าทิ้งไว้ให้สำหรับ
ครับ
เอฟ ซี คนใดอยากดูต่อท่านกดได้เลย แต่อันนี้พอโดนน้ำแล้วมันมันละลายจริงทุกคนผมบอกเลยมันละลาย
ใช่
เพราะนี่ผมผมลองกดกดขยุยขยุยแล้ว
ครับ
เนี่ยมันเป็นเศษๆหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ่า
เออมันก็ work เหมือนกันอะเวลาเข้าห้องน้ำแล้วกดลงชักโครกไปเลย
ไม่ตันแน่นอน
ใช่ค่ะ เป็นแบบรักโลกมีแบบม้วนด้วยนะคะ เผื่อใครแบบชอบแบบม้วนก็จะมีแบบม้วนด้วย แต่ถ้าแบบดึงก็ถ้าเป็นยกลังจะมีที่เกี่ยวที่ห้อยไปให้ด้วยค่ะ แถมในลัง
อ๋อที่ห้อยแบบนี้
เอามีที่ห้อย
อันนี้นะที่ห้อยนะ
ในห้องน้
เอาโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้มีคนกดเยอะนะอันนี้มีคนสนใจนะ
ครับ
แพ็ค
เอาทุกคน
มีเป็นพันเลยนะทุกคนเนี่ยหนึ่ง
อันนี้อันนี้น่าสนใจเหลือหกห่อละสี่สิบห้าบาทเอง
หนึ่งแพ็คมี
มาเร็วนะ เนี่ยกดเร็วมากเลยตอนเนี้ยตะกร้าบอกแป๊บเดียวพุ่งแล้วเนี่ย
ใช่
คนต้องใช้แน่นอน
เนี่ยมาแล้ว
ำกี่บ้านแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้มาเร็ว รู้ว่าเพราะเพิ่งบอกราคาพอมาบอกราคาตอนหลังเนี่ยจากเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าตอนเนี้ยโปรโมชั่นเนี่ยสี่ห่อเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ครับ
ตกห่อละสี่สิบห้าบาท
ใช่ครับ
แล้วมันละลายน้ำจริงทุกคน
นี่ไม่อุดตันแน่นอน
ใช่ค่ะ ตัวนี้ใช้ได้นานคุ้มมากๆแน่ๆค่ะหนึ่งหนึ่งห่อเนี่ยมีเป็นพันกว่าแผ่นเลยค่ะ
อ๋อพันกว่าแผ่นห่อหนึ่ง
ชั้นใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าไว้ให้นะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ